โอ้ my god ว้าว best man โอ้จระเข้กำลังไปงับเจ้าสัตว์ที่อยู่ข้างบน ว้าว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 โอ้โห เฮ้ดูนี่ดิทุกคน ว้าว วู้ my god โอ้มันคือตัวอะไร ว้าว เอ้ย ตกไปแล้ว หมู buffalo เอ้ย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 โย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 ไอโยโยโยนี่ขาพิการเหรอ ไป เฮ้ยแบทแมน Let's go let's go โอ้โห ตกไปแล้ว นี่ขี่ควายดีกว่า เจ้าแบทแมน ไปเลย นี่ช้าง หรือว่าเจ้าจะขี่ช้างไปเลย โอ้โห นี่ โอ้ย ขี่ช้างก็ตก ขี่อะไรก็ตก โอ้ยท่าเท่มากเลยดูสิ ว้าว ม้าลาย ช้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันปั๊มช้าง โอ้โห ล้มจนได้ อ้าวขี่ไดโนเสาร์ ขี่ไดโนเสาร์แล้ว เดี๋ยวจัดท่าให้หน่อย โอ้โอเคทุกคน วันนี้ลาไปก่อน bye bye